คุณรู้ไหมครับว่าไพ่นกกระจอกที่เราเห็นเล่นกันนั้น ถูกเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ลำดับที่ ห้า ของจีน ซึ่งในปัจจุบันไม่ได้ทำจากไม้ หรือกระดูกเหมือนในอดีต แต่ผลิตจากวัสดุที่เรียกว่าผงไม้ผสมพลาสติก ส่วนขั้นตอนการผลิตนั้นเริ่มด้วย คนงานจะเทผงใส่แม่พิมพ์ แล้วอัดด้วยแรงดันสูงจนกลายเป็นก้อนแข็งแน่น จากนั้นจึงขึ้นรูปให้เป็นเซตไพ่ทั้งชุด โดยสัญลักษณ์ต่างๆ อย่างอักษรจีน ตัวไม้ไผ่ หรือวงกลม จะถูกปั๊มลงบนผิวทันที จากนั้นเข้าสู่กระบวนการอัดอีกหลายรอบ เพื่อเก็บมุม เสริมชั้น และฝังแม่เหล็กเล็ก ๆ ด้านใน เพื่อให้จับกระชับมือ ก่อนที่จะเคลือบผงผสมทรายควอตซ์เพิ่มน้ำหนัก แล้วอัดแรงดันสูงอีกครั้ง จนได้แผ่นไพ่ที่สมบูรณ์ จากนั้นนำไปขัดในเครื่องขัดที่มีมูลค่าหลายล้านที่ใส่เศษไม้ไผ่ ให้ไพ่กลิ้งขัดกันเองจนเงาเหมือนกระจก ปิดท้ายด้วยเครื่องพ่นสีอัตโนมัติ เติมลวดลายสีแดงเขียวน้ำเงิน จนกลายเป็นไพ่นกกระจอกที่เราคุ้นเคย